悲しみに閉ざされて泣くだけの君じゃない。熱い胸きっと未来
สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้กันด้วยนะฮะไม่ว่าคุณจะตั้งใจกดเข้ามาดูหรือว่าบังเอิญผ่านเข้ามานะครับ คลิปนี้นะฮะมาเปิดการ์ดกันต่อกับกล่องสิบหยวนรุ่นที่สามของค่ายกลุ่มนะฮะก็จะเป็นรหัส สิบ เอ็ม ศูนย์ สาม นะฮะคลิปที่แล้วเนี่ยเราเปิด สิบ เอ็ม ศูนย์ หนึ่ง ไปแล้วใช่ไหมคลิปนี้ก็ถึงคิวของ สิบ เอ็ม ศูนย์ สาม ที่ผมเกริ่นไปในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะฮะว่าผมจัดมาด้วยหนึ่งกล่องนะฮะก็จริงๆเนี่ยผมก็จะจัดทั้ง สิบ เอ็ม ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม มาสามกล่องสามรุ่นเลยนะแต่พอดีว่าไอ้กล่องศูนย์สองเนี่ยมันเหมือนจะของขาดตลาดนะฮะเพราะว่าผมเข้าไปดูที่ร้านเนี่ยเออของมันหมดนะฮะไม่มีไม่มีของเลยนะฮะก็เลยคิดว่าของน่าจะขาดตลาดไปนะฮะก็เลยได้มาแค่สองรุ่นนะฮะเป็นรุ่นหนึ่งกับรุ่นรุ่นที่สามนะฮะซึ่งคลิปที่แล้วเนี่ยเราก็เปิดรุ่นหนึ่งไปแล้วนะคลิปนี้ก็ถึงคิวของรุ่นที่สามนะฮะก็ข้ามรุ่นสองไปก่อนก็แล้วกันนะฮะเอาไว้เออมีของเมื่อไหร่เนี่ยค่อยค่อยมาเปิดย้อนหลังเอานะฮะก็รอบนี้เนี่ยมีซองเงินมาด้วยนะฮะซองหนึ่งนะฮะก็ซองเงินเนี่ยก็จะเป็นซองเอ่อการ์ดระดับ พี อาร์ นะฮะจะเป็นแบบหนึ่งซองหนึ่งใบนะฮะเป็นการันตี พี อาร์ ไปเลยนะฮะก็เดี๋ยว แกะดูเลยก็แล้วกันนะฮะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะฮะแกะไปเลยนะฮะไม่รอแล้วนะปั๊บ พี อาร์ นะฮะจะเป็น พี อาร์ ของใครแล้วก็จะมาจากกล่องไหนนะฮะมาหนึ่งสองชึบ มาจากกล่อง สิบ เอ็ม ศูนย์ สาม นะฮะก็เป็น พี อาร์ ของกล่องนี้เลยนะฮะเป็นน้องคนนี้เลยนี่ ใครก็ไม่รู้นะฮะไม่รู้จักนะฮะเป็น พี อาร์ จากกล่อง สิบ เอ็ม ศูนย์ สาม นะฮะคือเป็น พี อาร์ ของกล่องนี้เลยนั่นเองนะฮะนี่นะฮะกล่องรุ่นที่สามเนี่ยหน้าตาจะแปลกๆไปจากสองรุ่นก่อนนิดนิดหนึ่งนะฮะคือกล่องเล็กลงนะฮะกล่องเล็กลงหน้าตากล่องเปลี่ยนไปแล้วก็การ์ดก็น้อยลงด้วยนะฮะเออ เล็กลงทั้งขนาดกล่องแถมการ์ดยังน้อยลงอีกต่างหากโอ้โห มามาเปิดดูกันเลยฮะ มาดูกันว่าจะมีกี่ซองนะฮะ ปั๊บนี่ซองกล่องของเขาจะเป็นฝาปิดอย่างนี้มานะให้อารมณ์เหมือนแบบกล่องโทรศัพท์เลยนะฮะเป็นกล่องคล้ายๆแนวๆนั้นนะฮะนี่ด้านในนะ นี่ให้อารมณ์เหมือนกล่องโทรศัพท์นะฮะสำหรับกล่องรุ่นนี้นะ มา นี่นะฮะจำนวนซองนะฮะดูแล้วมีความเบาบางกว่ารุ่นหนึ่งอย่างเห็นได้ชัดเลยนะหนึ่งสอง สิบสี่สิบห้านะฮะมีสิบห้าซองเท่านั้นนะฮะจากเดิมรุ่นหนึ่งเนี่ยมีสิบแปดนะฮะรุ่นสองก็เหมือนจะมีสิบแปดเหมือนกันนะฮะแต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยลดจำนวนซองลงนะฮะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมนะเพื่อ <laughs> มาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่านะฮะว่าเราจะได้อะไรกันบ้างนะมาฮะเรามาเริ่มที่ซองแรกเลยดีกว่านะฮะมาดูกันว่าซองแรกเราจะประเดิมด้วยการ์ดอะไรนะเหมือนจำนวนการ์ดก็จะน้อยลงด้วยนะมันบางๆอ่ะนะนี่เปิดมาด้วย เอส อาร์ นะฮะแล้วก็ เอส อาร์ อีกหนึ่งใบ อันนี้น่าจะจากเรียวกันนะฮะแล้วก็ เอฟ อาร์ เลยนะฮะเบโอน้องคนนี้ น่าจะ Date a Live นะฮะ ไม่ Date a Live ก็ angel beats มีอยู่สองเรื่องนี่แหละเพราะว่าผมชอบจำตัวละครสลับเรื่องกันนะไอ้สองเรื่องนี้นะไม่ Date a Live ก็ angel beats อ่ะมีสองเรื่องนี้แหละนะฮะแล้วก็ เอส เอส อาร์ นะฮะโหน้องคนนี้น่าจะจากเอ่อ Re Zero นะฮะซองน้อยลงไม่พอการ์ดน้อยลงอีกต่างหากนะฮะ เอส อาร์ เนี่ยเหลือแค่สองใบโอ้โหนะน้อยลงทั้งซองน้อยลงทั้งการ์ดเลยนะฮะโอ้จะทำให้น้อยเพื่ออะไรเนี่ยราคาก็พอๆกันแต่การ์ดดันน้อยลงโอ้โหมาลุยกันต่อฮะกับซองที่สองเปิดมาที่ เอส อาร์ แล้วก็ เอส อาร์ อีกหนึ่งใบนะฮะใครก็ไม่รู้นะฮะแล้วก็ เอฟ อาร์ แล้วก็ เอส เอส อาร์ ไปโอ้คนนี้ ศูนย์ ทู ศูนย์สองฮะ ศูนย์ ทู นะฮะคนนี้นี่สวยงามสวยงามนะฮะมีของไปขายแล้ว <laughs> พอดีมีพอดีมีคนคนนึงเขาตามหาการ์ด Zero Two อยู่นะฮะเนี่ยมีของไปขายให้คนนั้นละนะ <laughs> มาฮะซองนี้เปิดมาที่ เอส อาร์ สองใบก็ไม่รู้จักเลยนะฮะแล้วก็ เอฟ อาร์ โอ้คนนี้ไม่ angel beats ก็ Date a Live อีกแล้วนะฮะมีสองเรื่องนี่แหละนะ <laughs> แล้วก็ เอส เอส อาร์ นะฮะนี่นะอย่างที่บอกไปผมชอบจำเรื่องสลับกันนะฮะระหว่างไอ้สองเรื่องนี้เนี่ย Date a Live กับ angel beats เนี่ยไม่รู้เป็นไรนะชอบจำสลับเรื่องกันน่ะจำพวกตัวละครตัวละครสลับเรื่องกันน่ะนะแก้ไม่หายสักทีไม่รู้ทำไม <laughs> นะก็มีอยู่สองเรื่องนี้แหละนะไม่ไม่ Date a Live ก็ angel beats อะนะเออแก้ไม่หายสักทีไม่รู้ทำไมเนี่ยนะ เอส อาร์ สองใบคนเอ้ยคนนี้ไอ้นี่บอกว่ามิมิมิอะไรวะมิสกิเหรอในเร็วกันน่ะใช่ป่าวะคุ้นๆน่ะตาดวงตาอย่างนี้คุ้นๆน่ะมิสกิหรือว่ามิสกะวะมิสกะมันไอเลเวลไฟไอปิเปลียไม่สับเปลียเออน่าจะใช่นะน่าจะเป็นมิสกินะในเร็วกันเหมือนกันแล้วก็อันนี้ เอฟ อาร์ นะฮะแล้วก็ เอส เอส อาร์ โอ้ เอฟ อาร์ ใบนี้สวยแฮะนี่มีลวดลายสีทองเป็นหน้าน้องเขาด้วยเห็นไหม <laughs> น่ารักน่ารักนะมาฮะซองนี้ก็ยังไม่มีอะไรนะฮะฮิตใหญ่จะมีสามใบเหมือนกันหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้นะเออผมก็เพิ่งเคยเปิดครั้งแรกนี่แหละนะสำหรับกล่องนี้ เอฟ อาร์ แล้วก็ เอส เอส อาร์ กล่องนี้ผมก็เพิ่งเพิ่งเคยเปิดครั้งแรกเหมือนกันนะไม่รู้ว่าฮิตใหญ่มันจะมีสามใบเหมือนกับสองรุ่นก่อนหรือเปล่าเพราะว่ารุ่นหนึ่งกับรุ่นสองเนี่ยฮิตใหญ่จะมีสามใบนะฮะแล้วก็อันนี้จำชื่อเรื่องไม่ได้แต่ชื่อตัวละครน่าจะยุยหรือเปล่านะ <laughs> ใช่ไหม เอฟ อาร์ นะฮะและฮิตมาแล้วฮะ เอ็ม อาร์ ดูจากเงาด้านหลังแล้วเนี่ย Sword Art หรือเปล่าเอ้ยโอ้โหสีกระโปรงแบบนี้ กระโปรงแบบนี้เป็นใครไปไม่ได้ฮะ กระโปรงสีขาวสลับแดงแบบนี้ โอ้เป็นใครไม่ได้นอกจากอาซึนะ Sword Art Online นี้เป็นอาซึนะกับบักคิริโตะนะฮะแล้วก็มีน้องคนนี้ด้วยนะชื่ออะไรวะยุยยุยอีกไหมเนี่ย จำชื่อไม่ได้ยุยป่ะวะ เดี๋ยวคน คนคนเมื่อกี้ก็ยุยคนนี้ก็จะยุยอีกเหรอ ใช่เหรอ คนนี้ก็ยุยคนนี้จะยุยอีกเหรอใช่เหรอวะ โอ้ถ้าถ้าเกิดว่าผิดถูกงั้นก็ขออภัยด้วยนะฮะจำไม่ได้จริงๆนะแต่มันคุ้นๆอ่ะมันคลับคล้ายคลับคลานะ ฮิตมาแล้วฮะหนึ่งใบนะ เป็น เอ็ม อาร์ เอส อาร์ เอส อาร์ เอฟ อาร์ และ เอส เอส อาร์ อยู่นะฮะ สองนี้ฮะปั๊บ เอส อาร์ คนนี้น่าคุ้นๆ แต่จำไม่ได้อ่าคนนี้ไอ้ปริศนาความทรงจำนะชื่อไทยนะแต่ว่าชื่ออังกฤษชื่อญี่ปุ่นนี่อะไรวะจำไม่ได้เหมือนกัน <laughs> นะ เอฟ อาร์ โอ้กริดแมนมาอีกแล้วฮะแล้วก็ เอส เอส อาร์ มาฮะสองต่อมา ฮิตออกมาแล้วหนึ่งใบนะฮะ โอ้โหอันนี้ เอฟ อาร์ กับ เอส อาร์ แน่นอนนะฮะเห็นขอบแล้วนะนี่ ตอนเปิดออกมาเห็นขอบแวบๆรู้เลยการ์ดอะไรนะ สองนี้ฮะ เอส อาร์ เอส โอ้โหเห็น เห็นเลยนะฮะเวลาดึงออกมาการ์ดมันชอบมาติดกันน่ะนะเป็น เอฟ อาร์ นะฮะแล้วก็ ฮิตใหญ่ โคมิ เฮ้ย เอ็ม อาร์ โคมิฮะเป็นการ์ดแนวนอน โอ้โห อันนี้ได้อยู่เลยได้อยู่ บอกเลยว่าอันนี้ได้อยู่ราคาดีอยู่อันนี้บอกเลย เอ็ม อาร์ โคมิฮะโฉมงามพูดไม่เก่งกับผองเพื่อนไม่เต็มเต็ง คุณโคมิฮะโอ้โหบอกเลยว่าราคาได้อยู่นะใบนี้ ใบนี้ราคาได้อยู่นะฮะ มาฮะซองนี้ เอส เอส อาร์ โอ้นี่ไง เอฟ อาร์ เพชรนี่อย่างที่ผมบอกไปในคลิปที่แล้วนะฮะว่านี่ เอส อาร์ ใบนี้นะอย่างที่ผมบอกไปนะฮะว่า เอฟ อาร์ เพชรเนี่ยไอ้พวกประกงประกงประกายอย่างเงี้ยมันจะมีความเป็นแบบสีออกรุ้งๆมากกว่านะฮะจะมีแบบสีแดงน้ำเงินเขียวอะไรอย่างเงี้ยนะเห็นป่ะเห็นป่ะเนี่ย ในขณะที่ เอฟ อาร์ ธรรมดาเนี่ยจะเป็นแค่เส้นสีทองเท่านั้นนะฮะเห็นไหมลวดลายของเขาเนี่ยจะเป็นแค่เส้นสีทองเท่านั้นนะแต่ว่า เอฟ อาร์ เพชรเนี่ยจะเป็นสีสีมาเลยนะฮะหลากสีมาเลยนะจะมีความเป็นประกายเป็นวิ้งวิ้งเยอะกว่านะฮะ นี่ก็ความแตกต่างระหว่าง เอฟ อาร์ เพชรกับ เอฟ อาร์ ธรรมดานะฮะ มา ฮิตน่าจะเหลืออีกหนึ่งใบนะ จะเป็นฮิตอะไร แต่ เอ็ม อาร์ มาสองใบแบบนี้ฮิตต่อไปน่าจะ ไม่น่าไม่น่าไม่น่าจะมี อี อี แล้วมั้งเนี่ย นะนี่เป็นใบนี้เลยนะฮะ เอ เอส อาร์ ของเรา อี อี ไม่น่าออกแล้วมั้งเพราะว่า อี อี มันก็ไม่ได้การันตีนะ เออออกก็ได้ไม่ออกก็ได้แต่ว่า เอ็ม อาร์ เนี่ยเหมือนจะการันตีอยู่แล้วนะฮะเพราะว่า เอ็ม อาร์ เนี่ยมันเป็นฮิตแบบฮิตแบบล่างสุดอะนะนี่ไง ดี เอส อาร์ นะฮะฮิตใบสุดท้ายของเราเป็นระดับ ดี เอส อาร์ นะ เป็นน้องคนนี้เลยนะใครวะเนี่ยไม่รู้จักด้วย <laughs> ไม่รู้จักบอกเลยว่าไม่รู้จักนะฮะใครก็ไม่รู้สองซองสุดท้ายฮะไม่น่าเหลืออะไรแล้วนะเพราะว่าฮิตก็ออกมาหมดแล้วนะฮะ อี อี ไม่แตกนะฮะกล่องนี้นี่ เอ็ม อาร์ กับ เอส เอส อาร์ อี อี ไม่แตกนะ ซองสุดท้ายฮะ เปิดมาด้วย เอส อาร์ สองใบที่ไม่รู้จัก แล้วก็ เอฟ อาร์ แล้วก็ปิดท้ายด้วย เอส เอส อาร์ ไปอีกหนึ่งใบ โอเคฮะก็มีประมาณนี้นะฮะสำหรับกล่องสิบหยวน สิบ เอ็ม ศูนย์สาม นะฮะเป็นสิบหยวนรุ่นที่สามของค่ายกบนะฮะก็เดี๋ยวเอาไว้ ได้ ได้รุ่นที่สองมาเมื่อไหร่ก็น่าจะเอามาเปิดให้ดูกันอีกนะฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยที่ผมเคยเปิดเนี่ยก็ขาดอยู่รุ่นเดียวก็คือรุ่นที่สองนะฮะเพราะว่ารุ่นหนึ่งก็เปิดไปแล้วเมื่อคลิปที่แล้วนะฮะคลิปนี้ก็มารุ่นสามนะฮะก็ขาดรุ่นสองแค่ รุ่นเดียวนะฮะก็จะครบแล้วนะฮะสำหรับตระกูลสิบหยวนของค่ายนี้นะฮะนี่มาสรุปที่ก็ดีกว่านะฮะฮิตใบแรกนะฮะ เอ็ม อาร์ อาซึนะนะฮะจาก Sword Art Online นะฮะ นี่ใบที่สองนะฮะอันนี้เป็นการ์ดแนวนอนนะฮะเป็นคุณโคมิฮะ จากโฉมงามพูดไม่เก่งกับของเพื่อนไม่เต็มเต็งนะฮะเป็นการ์ดแนวนอน เอ็ม อาร์ เหมือนกันนี่ สวยงามสวยงามนะฮะแล้วก็ฮิตใหญ่นะฮะประจำวันนี้นะฮะ ดี เอส อาร์ เป็นใครก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะเป็นน้องแบบน้องกระต่ายนะหูกระต่ายยาวมากเลยเนี่ย <laughs> นะโอเคก็มีประมาณนี้ฮะสำหรับคลิปนี้ก็ชอบไม่ชอบยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์มาติชมกันได้นะฮะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ